สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อแฟชั่นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา แปดพัน บาท จำนวนตัวนะคะ เราประมาณการอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋า ยี่สิบหก บาทจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแฟชั่นผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนของเราเองนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่อยากได้คอตตอนล้วน
ค่ะ
ผ้าฝ้ายล้วนนะคะแนะนำเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้า
อ่ะตัวแรกของมิ้นค่ะเอิร์ธค่ะพี่นางค่ะเอิร์ธค่ะแขนสั้นแขนกุดนะคะทรงขอบมีมาอยู่ในนี้ค่ะ
ปาด จ้า
ลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำเลยอุ้ยสามตัวก็น่ารักแล้วนะ
อุ้ยน่ารัก น่ารักแล้ว
ต้นทุนเท่าไหร่นะยี่สิบหกบาท
ลูกค้า ยี่สิบหกบาท
อุ้ยสุดคุ้มมากๆเลยนะคะ ต้นทุนยี่สิบหกบาทเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอะไรต่อคะมาอีกแล้วอุ้ยเสื้อขอบ
อ่ะพี่นาง อุ้ยมาอีกแล้วจ้า เสื้อขอบแขนปีกผีเสื้อ
ของพี่ก็ฉลุแบบนี้อ่ะ
อุ้ยมีมีผูกตรงนี้ด้วย
มีผูกข้างนะคะ
มีผูกข้างด้วยอุ้ยน่ารักอ่ะ
ป๊า ดแฟชั่นลูกค้า
แฟชั่นค่ะ
อ่ะ ลูกค้าจ๋า
แนะนำเลยนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยพี่นางเสียงเครื่องบิน
พี่มองหาอยู่
โอ้ยหลังคาปิดบังเฮาอยู
พี่ พี่มอง่หาเครื่องบินอยู่นะ
อ่ะพี่นางจ๋ามาอีกแล้วจ้า
ค่ะ
เป็นทรงขอบน่ารักแขนตุ๊กตาแบบนี้ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ต้นทุนยี่สิบหกบาท
ค่ะ ใช่ค่ะ
บางครั้งนะลูกค้าจ๋าที่มิ้นหยิบโชว์แบบนี้ลูกค้าอาจจะเห็นรูปทรงไม่ชัดเจน
จ้ะ จ้ะ
เนื่องจากเขาเป็นเสื้อผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนนะคะรูปทรงของเขานะคะลูกค้าจ๋าต้องไปรีดอีกครั้งหนึ่งนะคะถึงจะเห็นชัดนะคะ
จ้ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่ะยูนิโคค่ะ
ป๊า ดอ่ะแฟชั่นปาดไหล่แบบนี้มีมา
อุ๊ย มาเหมือนกันจ้า
ลูกค้า แฟชั่นหลายแบบนะอยู่ในนี้เป็นผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นฉลุลูกไม้
ค่ะ มีค่ะอุ๊ย
สวยๆยั่วๆเนี่ยอุ๊ย
มาอีกแล้วใส่ไปเที่ยว
น่ารัก ได้
ไปไปเที่ยววัด
ได้ไปเที่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ไปเที่ยวทะเล
เดี๋ยวก่อนไปเที่ยววัด
ไปเที่ยววัด
ไปทำบุญ
ไปทำบุญ
ได้เลย ไปเที่ยวทะเล ได้เหมือนกัน
ไปไปของไปไป
ไปไหนคะ
ไปหาของกินที่วัด
ไปหาของกินที่วัดอ่ะลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าใส่ไปได้หมดทุกเทศกาลนะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะ ใช่ค่ะ
ใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ลำลองใส่ได้หมดเลย ลูกค้าและก็ได้ทุกวัยของผู้หญิงเราด้วยนะคะ
นี่สวยอ่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ตามหางานแฟชั่นนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นหมวดนี้ได้
ได้เลยค่ะ
เป็นผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนค่ะ ลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A จ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแบบเอ่ออยู่ในนี้มีมาหมดเลยนะเป็นแบบแนวมินนอ
จ้า มินนอ
มินิมอ
มินิมอ
ล
ล
อ่าแล้วก็เป็นแฟชั่นน่ารักน่าร
ค่ะ
ั กนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลย หมวดนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นเสื้อแฟชั่นผ้าฝ้ายผ้าคอตตอน สี่สิบห้ากิโลค่ะ ลูกค้าจากราคา แปดพัน บาทเท่านั้น ต้นทุนสุดคุ้มมากๆค่ะ ยี่สิบหก บาทเท่านั้นนะจ๊ะ
ใช่เลยอุ้ยพี่ได้เสื้อใส่เล่นสงกรานต์แล้ว
อุ๊ยได้แล้วว่า
ลายมิกกี้เมาส์ลูกค้าอันนี้ใส่แบบว่า
อุ๊ยสวยเด้อ
sport bra ข้างในแล้วก็ตัวนี้คลุมทับได้นะหรือจะใส่เป็นเสื้อกล้าม
ค่ะ ได้นะ
crop อะลูกค้า
ใช่ค่ะ
แล้วตัวนี้คลุมทับก็ได้นะคะ
ได้ค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะหลากหลายลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณการต่อตัวนะคะ ลูกค้า ยี่สิบหก บาทโดยประมาณการนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าสินค้าแต่ละกระสอบจำนวนชิ้นนะคะ เป็นเพียงประมาณการ ให้ลูกค้าเน้นที่น้ำหนัก สี่สิบห้า โลนะคะ
พี่นางแขน
หุยเขาก็แขน
แขนแขนพองพองแต่งระบาย
จ้ะ
แต่งลูกไม้นะคะลูกค้าจัดสวยๆยั่วๆเลยนะคะ
จ้ะ
แนะนำแนะนำเลยพ่อค้าแม่ค้าที่ขายงานแฟชั่นอยู่แล้ว แนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้เลยนะค้ะ
ค่ะ ได ใช่แล้วค่ะลูกค้า สีพื้น ลายดอก
มีค่ะ
ลายสก๊อต ลายจุด
มีมาค่ะ
ลายฉลุค่ะ ลายปักค่ะลูกค้าเรียกได้ว่าอยู่ในนี้นะคะ
มีค่ะ
มีหลากหลายเลยนะคะ แฟชั่นของเขาอยู่ในนี้ลูกค้าเป็นอีกหมวดที่แนะนำสำหรับพ่อค้าที่ตามหางานแฟชั่นผู้หญิงนะคะ
มาอีกแล้ว อุ๊ยอันนี้เป็นจำจำตรงเอว
เป็นอะไรคะ
จำเอว จำแขนค่ะลูกค้าจ๋า
อุ้ยน่ารัก
น่ารักนะพี่นาง
ค่ะ
ขายคู่อ่ากับเอาไปจับ mix จะ match กับกางเกงเอวสูงเนาะ
ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าขายแฟชั่นผู้หญิงอยู่แล้ว แนะนำเพิ่มเติมได้เลย
ได้ค่ะ
หมวดนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะ
เป็นป้ายห้อย
ลูกค้าจ๋าอาจจะเป็นไซส์
จ้า
S ไซส์ M นะคะลูกค้าจ๋า
จ้า ใช่แล้ว ลูกค้าอันนี้เป็นสีดำนะ สีดำป้ายห้อย เดี๋ยวให้ดูทรง
ป๊าด
ป้ายมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทรงของเขา ไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดหรือเปล่า
อุ๊ยสวยนะ
เนี่ยก็เป็นทรงทรงแบบเนี้ย
อุ๊ย เป็นคอเหมือนคอวีเนาะแหวกแหวกตัว่วีเนาะ
ใช จะเป็นปาดไหล่แบบนี้ก็ได้ใช่
ได้
หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้แต่ว่าลูก้ค้าเอาไปเอ่อไปรีดนะ
ได
แล้วใส่หุ่นใส่ไม้แขวนลูกค้าจะเห็นทรงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มองในกล้องอาจจะมองยากนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่นางตัวนั้นสีดำเป็นแบบว่าเป็นแฟชั่นแฟชั่นเนาะ
สีดำ จ้ะ
ของมินก็เป็นแฟชั่นเหมือนกันค่ะ เป็นลายฉลุลูกไม้แบบนี้เลย
จ้ะ จ้ะ
แฟชั่นคือแบบว่ามีคะมาอยู่ในนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
แนะนำแนะนำเลยนะคะ อุ้ยพี่นางได้แล้วเสื้อพี่นาง
อุ๊ย อุ๊ย ลายดอก
เสื้อพี่นางอ่าหนูให้
ใช่อุ๊ยอ่ะอุ๊ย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 
หนูให้ อุ้ยสีดำ
อุ๊ยทำไมเราชอบแบบ อุ๊ย ลูกค้า
อุ้ยของหนูแฟชั่นเด้อ
ลูกอุ๊ยเราชอบตัวนี้นี่เจิดจรัสมากลูกค้า
อุ้ยตัวนี้ก็สวยนะ
ใครใส่ตัวนี้แล้วใครไม่ทักอ่ะอ่ะให้เตะเลยให้เตะเลย
อุ้ย มาเตะพี่นางเด้อเมนไม่เกี่ยวเด้อ
ลูกค้าตัวนี้สวย เป็นลายดอกอุ้ย
อุ้ยป้ายห้อย
มันเหมาะมากกับ summer นี้
เหมาะเลยอ่ะพี่นางพี่นางได้สีแดงอ่ะของเมนของเมนของเมนก็มี
ว่าแล้วกับไป อุ้ยได้แล้ว ตากล้องค่ะขอนิดนึง
ค่ะอ่ะของเมนก็ได้นะ
ได้ไหม อุ้ยอุ้ยได้เลยคู่กันอ่ะ
ได้นะ
จะเป็นทรงแบบนี้
แต่ของเมนจะเป็น ของเมนจะเป็นออกแนวเชิ้ต
เชิ้ตของพี่จะเป็นแฟชั่นไม่ติดกระดุมแต่พี่ติดสวยด้วยสีแดงตัวนี้ลูกค้า
แต่เมนจะไม่ติดกระดุมนะ ค่ะ
สีแดงตัวนี้บอกได้คำเดียวสวย ยี่สิบหก บาท F ค่ะกระสอบนี้
F เลยค่ะ
F เลยค่ะกระสอบนี้ แปดพันบาทลูกค้า
ใช่ค่ะ
แปดพัน
ค่ะ
บาทเท่านั้นคุณภาพเกรด A ลูกค้าชอบกระสอบนี้ เอฟ ได้เลย มาอีกแล้ว เป็นแบบนี้
ค่ะ
เป็นลายสกอต
อุ๊ย สวยนะ
ลายสกอตเปิดไหล่แบบนี้ลูกค้าอุ้ย
ค่ะมามิ้นประชันกับพี่นาง ของมิ้นก็ได้นะ
นี่มาอีกแล้ว
ของพี่นางตาใหญ่
ตาใหญ่
ของมิ้นตาเล็ก
ตาเล็ก
อ่ะ
อุ้ย
คล้ายกันไหม
คล้ายกัน
คล้ายกันเลยเนาะ อ่ะ
เปิดไหล่ไหมคะ
เปิดลายเหมือนกันแขนจ้ำเอ้ย
เปิดไหล่เหมือนกัน
แขน แขนเป็นเหมือนแขนระบายเหมือนกัน
แขนระบายเหมือนกันอุ้ยแต่ของพี่จำของพี่เป็นแขนแบบระบายเสร็จแล้วมีจ้ำแบบนี้
อุ้ยของมิ้นเป็นปีกผีเสื้อ อุ้ยสวยเด้อ
สวยเนี่ยใส่เปิดไหล่แบบนี้ลูกค้า
อุ้ยใส่ใส่ไปเล่นสงกรานต์ <laughs> ใส่ไปหาผู้บ่าวสงกรานต์
สงกรานต์ได้นะคะลูกค้า ได้เนี่ยลูกค้าเป็นครอบแบบนี้นะลายสกอตอะหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์จริงๆอยากลองให้ลูกค้าด้วยนะแต่ว่าเราใส่เสื้อพนักงานอยู่แล้วนะคะลูกค้าจะอาจจะเห็นทรงไม่แน่ชัดอย่างที่แจ้งเลยลูกค้าเอาไปรีดค่ะ
ได้เลยนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ อุ้ย
อุ้ยมาอีกแล้วมิกกี้เมาส์
อุ๊ย อันนี้เป็นเชิ้ตค่ะลูกค้า แต่ว่ามีผูกนะ
จ้า
ไม่แน่ใจว่าเป็นผูกด้านหลังหรือเปล่านะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นแฟชั่นแบบนี้ มีมาคะเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นแฟชั่นสวยๆ
ค่ะ
มีมาเป็นเชิ้ตสวยๆ
จ้า
มีมาอยู่ในนี้
จ้า
ต้นทุนสุดคุ้มค่ะ ลูกค้าค่ะ ยี่สิบหกบาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ลูกค้า อุ๊ยพี่นาง
ยังไงคะ
พี่นางพี่นางตัวนี้แบรนด์เดียวกันนะ
ป้ายห้อย แบรนด์เดียวกันเหรอคะ
แบรนด์เดียวกันค่ะ ลูกค้าค่ะ ทรงของเขาก็เหมือนกัน อ่ะพี่นางจับให้มิ้นหน่อย ประชันหน่อย
ไหนคะแบรนด์เดียวกันเหรอ
ได้ไหม แบรนด์เดียวกัน
วิสวยแท
เหมือนกันเลย้นะ เนี่ยเนี่ยเหมือนเหมือนผูก
ค่ะ อ๋อ
ต้องเป็นผูกข้างหลังไหม
ต้องผูกข้างหลัง
อุ๊ยสวยนะเหมือนกันเลยอ่ะ
สวยจริงเหมือนกันแต่คนละลาย
เอาใส่คู่กัน ใช่ค่ะ
ได้พี่ใส่ตัวนี้มิ้นใส่ตัวนั้นอ่ะได้เลยลูกค้าจ๋าใส่เป็นคู่ได้อุ้ยลายดอกลูกค้าอุ้ยฮาวาย
ได้ ได้ค่ะ อุ๊ย
กระดุมกะลาไหมเป็นเป็นเนื้อฮาวายอ่ะลูกค้าอุ้ยลายสับปะรดนะคะลูกค้าจ๋าลายสับปะรด
ฮาวายบอก ค่ะ อุ๊ยของหนูเป็นลายดอก ของหนูรักของพี่นางมาเมื่อกี้
แล้วเป็น กระดุมกะลาลูกค้านี่เลยใกล้เข้ามาแล้วสำหรับเทศกาลสงกรานต์ของเรานะคะลูกค้าจ๋าซัมเมอร์นี้ห้ามพลาดเลยกับเสื้อผ้าฝ้ายลูกค้า
ใกล้แล้วค่ะ ค่ะ อ่า
แนะนำได้เลยนะเอาไปซักรีดเตรียมความพร้อมไว้รอค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆต้นทุนยี่สิบหกบาทคุณภาพเกรด
ได้ค่ะ
A อันนี้ออกงานวัดงานวางานบุญงานบวชงานราชงานหลวงแฟชั่นได้เหมือนกัน
อ่ะ อุ๊ยอันนี้ สวยเหมือนกันนะพี่นาง เป็นจ้ำค่ะ เป็นจ้ำค่ะ
ค่ะ
ข้าง
ค่ะ
แขนของเขานะคะ เป็นเว้านะ แล้วก็มี อ่า เป็นลายปักของลูกไม้ตรงนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋า อุ๊ย สวยนะ
สวยจริง
สวยจัง
อา
อุ๊
ลูกค้า
ย
แนะนำนะกระสอบนี้ลูกค้าท่านไหนดูรีวิวอยู่สนใจ
ค่ะ
ซี เอฟ ได้
ได้เลยค่ะ
หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะสินค้ามีพร้อมจะส่งค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าลวดลายแต่ละกระสอบอาจได้ไม่เหมือนกันนะแฟชั่นแต่ละกระสอบอาจได้ไม่เหมือนกันถ้าลูกค้าดูรีวิวนี้แล้วสนใจกระสอบนี้นะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ซี เอฟได้เลยนะคะ
ซี เอฟค่ะ ได้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าชอบตามที่เราหยิบรีวิวนะคะ ลูกค้าจ๋า
จ้า
สามารถ ซี เอฟ ได้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ได้ครบทุกตัวแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าทั้งที่เราหยิบรีวิวให้ดูนะคะ
ค่ะ
หรือว่าไม่ได้รีวิวให้ดูนะคะ ลูกค้าจ๋า ได้ครบแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าเป็นสายลุ้นค่ะ อยากลุ้นเอง อยากเปิดเองค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นกระสอบใหม่ของเราก็มีพร้อมจัดส่งนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยสวยจริงแฟชั่นหลากหลายแบบอยู่ในนี้นะคะ
อุ้ยสวยอ่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแขนสั้น แขนกุด แขนตุ๊กตาค่ะ
ค่ะ
เสื้ออ่าแขนเขาเรียกนะ เป็นคล้ายๆกับกล้ามนะคะลูกค้าจ๋าแขนพองๆแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋ามีมานะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หลากหลายแบบหลากหลายสไตล์หลากหลายแฟชั่นที่เจออยู่ในนี้ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญนะ ต้นทุนประมาณการ ยี่สิบหก บาทจ้า
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าจับ mix จับ match ได้เลยขายแฟชั่นผู้หญิงอยู่แล้วขายกระโปรงผู้หญิงอยู่แล้วเอาไป
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
mix ไป match ค่ะ
ได้ค่ะ
ขายกางเกงก็ไปจับเซ็ตคู่ค่ะอยู่ในนี้ต้นทุน
ได้ค่ะ
ยี่สิบหก บาท
วิฮาวาย
ลูกค้าจ๋าถ้าไปจับเซ็ตนะคะ อาจ up ทำราคาได้ถึง สองสามร้อยเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้ฮาวายไซส์ M
อุ๊ย
ฮาวายไซส์ M ลูกค้า ผ้าเลยองร้อยป้าลูกค้าอะ
ค่ะ แบรนด์ไม่ได้ดูเลยอะ
เป็นแฟชั่นแบบนี้อ่ะลูกค้า อุ๊ยสวย
อู้สวยนะ
ปาดไหล่แบบนี้ ต้อง
ไปเต้นหน้าหานนะ
ต้องใส่หุ่นอะถึงจะเห็นทรงเพราะว่าผ้าเขาเหมือนแบบเด้งดึงเด้งดึงอะลูกค้านี่เลยนะคะป้าลูกค้าสวยๆยั่วๆคุณภาพเกรด
ค่ะ
A นะคะ ต้นทุนประมาณการ ยี่สิบหก บาท F ได้เลยเด้อกระสอบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ชอบตามที่เราหยิบรีวิว
ฮาวายอีกแล้ว
ซี เอฟ ได้เลยนะคะ อุ้ยพี่นางทำไมมือหมานจังเลย
ได้เลย ฮาวายเออออกเสียงให้ชัดๆนะ ออกเสียงให้ชัดๆฮาวายอีกแล้วไซส์
มือหมานมือหมานมือแม่น
M นะคะ ลูกค้าจ๋าตาบักพร้าวเด้อนี่เด้อฮาวายนะคะตาบักพร้าว
ค่ะ ตาบักข้าว อ่ะพี่นางไปฮาวาย
ค่ะ
ของมินก็ไปลายฉลุลูกไม้
จ้า
ลูกค้าจ๋าแฟชั่นคือมีคะเลยนะ มีฮาวาย
ค่ะ
มีเชิ้ต มีแฟชั่น
ค่ะ
เสื้อขอบนะคะ ลูกค้าจ๋ามีคะมาอยู่ในนี้ อันนี้ออกสไตล์แนวมัดย้อม
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเหมาะกับช่วงนี้เลย เป็นแฟชั่นที่ใส่ง่ายมาก
จ้ะ
ลูกค้าจ๋าใส่แบบว่าใส่ได้ทุกฤดูกาลเลย เพราะว่าผ้าของเขาเป็นผ้าคอตตอนนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเอาไปซักไปรีดนิดนึง เห็นรูปทรงเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะ ลูกค้าสวยๆยั่วๆอยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A นะ ลูกค้าสนใจ ซี เอฟ เข้ามาได้เลย ลูกค้าจ๋าอันนี้ฮาวายอีกหรือเปล่า
อุ๊ย อุ๊ย อันนี้ อันนี้แต่งลายฉลุอีกแล้ว
อุ้ยอันนี้ก็ฮาวายอีกแล้วแต่ว่า
ป๊าด
ป้ายของเขาจะซีดนิดนึงลูกค้าฮาวายเหมือนกันนะ
ค่ะ
ต้นมะพร้าวเหมือนกัน
ลูกค้าจ๋าถ้าอันไหนที่เราบอกว่าเป็นแบรนด์นะคะ อันนี้แท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตีนะคะ
จ้า
ลูกค้า จ๋า
Make in ยู เอสเอ
ต้องให้ลูกค้าดูอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าบาง บางตัวอาจจะมีป้ายตรงคอบอกเรามา เราก็จะอ่านตามป้ายคอนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋า แต่เรื่องแท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตีจริงๆด้วยนะคะ
จ้า ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆนะคะ
ค่ะ
อุ้ยลูกค้าสวยจริงแฟชั่นเยอะจริงลูกค้าสนใจ
เราไม่ค่อยอยากจะผ่านกันเลยเนาะ
ไม่อยากจะผ่านเลยนะ แต่ว่าเรื่องไซส์ขอประมาณไซส์
ใช่ค่ะ
M นะคะ ลูกค้าจ๋าขอคนประมาณไซส์
ค่ะ
M นะ อาจจะมีอ่าไซส์ L ติดมาบ้าง แต่หลักๆอยู่ประมาณ M นะคะ
นิดๆหน่อยๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะลูกค้าจะอุ๊ยสวยเด้
สวยจริงไม่อยากผ่าน
อ ค่ะ
ขอไปอีกนิดนึง คือแบบแฟชั่นหลากหลายอยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
สวยจริงลูกค้ากระสอบนี้นะคะอ่ะขอโกยด้านล่าง ลูกค้าดูค่ะ
ขอโกยนิดนึ
ด้านล่างลูกค้า
ง
มีมาทุกสีนะ ลูกค้าอยากได้สีไหนนะคะมีทุก่สีเลยวิสีมัสตาร์ด
ใช ค่ะ อุ๊ยสวย
มัสตาร์ดเป็นแบบว่าฉลุแบบนี้ออกงานได้เลยนะ
อุ๊ยสวยนะได้เลยอุ๊ยใกล้แล้วนะพี่นาง
เนี่ยสีมัสตาร์ดใกล้ใกล้อะไรคะ
วันเสาร์อ่ะวันวันอะไรนะเราไปเวียนเทียนอ่ะ
วันเสาร์อ๋อวัน วัน
มาฆบูชา
มาฆะ ใช่ไหมคะ
ใช่เราจะไปเวียนเทียนอุ๊ยได้แล้วนี่ชุดใส่ไปวัดไปเวียนเทียน
อ่ะ อุ้ยได้แล้ว อุ้ยสีนี้เหมือนกันไหม
อุ๊ย
อุ้ยสวยลูกค้า
สวยอ่ะคนละแบบคนละสไตล์เลย
คนละแบบอ่ะ นี่เลยค่ะลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะ กระสอบนี้นะ ลูกค้า ซี เอฟ เข้ามาได้เลย
ได้เลยค่ะ
อ่ะขออนุญาตนะคะ รีวิวประมาณการคร่าวๆนะ
ฮาวาย
เดี๋ยวส่วนที่เหลือฝากลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานเสื้อแฟชั่นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา แปดพัน บาท จำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ ยี่สิบหก บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีกสองช่องทางค่ะคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ